สวัสดีเนาะพี่น้อง มื่อนี้สมาแจกทรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเพื่อครับผม วันนี้ครับเรามาทำการ แจกทรงนะครับ สำหรับคนที่อยากทำตามนะครับ นะครับ เออนั่นแหละครับ คนที่อยากทำตามนะครับก็ จะมาให้ดูว่าทรงประมาณนี้ จะทรงต้อง ถ้าเป็นทรงนี้นะครับ ต้องใช้อะไรอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมาบอกในคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากที่คลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีอืม อ่า เอฟ ซี จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มีเข้ามาดูเยอะก็มีทั้งเวียดนาม อินโด มาเลเซีย ลาวนะครับ ก็ไฟตามด้วยครับ แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะมาเริ่มจากด้านหน้านะ ด้านบนมัน ไม่น่าเกี่ยวนะครับสำหรับทรงรถ หรือใครอยากให้รีวิวก็น่าจะเป็นคลิปอื่นนะครับ ก็ชุดหน้านะครับ ถ้าจะทำหน้าทรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอยก่อน โอเค หน้าทรงนี้นะครับ ก็เอาเริ่มจากล้อนะครับล้อหนึ่งจุดสองนะครับ ยางไร
ยางเนี่ยครับ
ยางสี่สิบห้าทับเก้าสิบล้อหนึ่งจุดสองยางสี่สิบห้าทับเก้าสิบอย่างแรกนะครับจำไว้ อย่างที่สองโชคหน้า
ตัดแกนครับ
โชคหน้าตัดแกนนะครับ เดี๋ยวมันแกะได้ไหม อ่าอาจจะมีคลิปค่ะ
มีคลิปเก่าๆอยู่
เอ่อโชคหน้านะครับ ก็ตัดแกนนั่นแหละนะครับ ดุมอะไรมันไม่เกี่ยวกับล้อนะครับ ก็เน้นเป็น หนึ่งจุดสอง แล้วก็ยางสี่ห้าทับเก้าสิบเอานะครับ ส่วนโชค ขนาดแล้วแต่ท่านผู้ชมจะโหลดเลยนะครับ จะโหลดประมาณไหนก็ได้ แล้วก็ดูเอานะครับว่า ก็ทำด้านหลังให้มันเสร็จแล้วก็ค่อยชุดดูชุดหน้า ค่อยโหลดทีหลังก็ได้นะครับจะได้ดูทรงได้เนาะ ชุดหน้าน่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าจะจัดทรงชุดหน้า ให้เหมือนรถผมเนาะถ้าไม่ไม่อยากเหมือนก็ แล้วแต่ความชอบความสะดวกนะครับ ว่าจะเอาประมาณไหนนะครับสำหรับตอนนี้มีประมาณนี้ กับทรงด้านหน้านะครับ ไม่มีอะไรหนักนะครับ มาดู ด้านหลัง หมา หมาอันนี้ เอาลูกน้องไปเก็บก่อน โอเคหลังจากชุดหน้าผ่านมานะครับ ก็ ไอ้นี่ ชุดหลังนะครับ เอ่อเริ่มจาก อาร์ม
นะครับ
อาจจะเป็นอาร์มย่น
ย่น
ย่นสุดเลยนี่นะครับ เป็นอาร์มเวฟร้อยสิบไอนะครับผม ถ้าอยากให้สอนแปลงบอกได้นะครับ ก็เคยสอนแล้วแหละ แต่ก็มีคนมาเม้นใหม่ๆอีกอะน่าจะทำคลิปแบบสอนไปเรื่อยลงไปเรื่อยนะครับ ซับไม่เป็นไร น่าจะเป็นหรือเป็นวะ ไม่น่าเป็นต้องนะครับก็ไว้สำหรับให้ เอฟ ซี ใหม่ๆดูบ้างครับ นะครับผม ก็อาร์มย่นนะครับ โช้ค
ซูซูกิสวิง
ซูซูกิสวิงนะครับ ลองไปค้นหาในพวก Shopee ก็ได้นะครับ Shopee Lazada นะครับ มันจะเป็นโช้คประมาณเท่าไหร่วะ สองหกเนี่ย
นี่ใส่ตัวยก
อันนี้มีใส่ตัวยกนะครับ ก็โช้คซูซูกิสวิงนะครับ ไปหาขนาดเอาเองนะ ผมไม่รู้ หรือจะใส่เป็นพอตัวสั้นก็ได้นะครับ พอตัวสั้นก็ได้ได้ อันนี้มีใส่ตัวยกด้วยนะครับ นี่ เพื่อเพิ่มความสูงนิดหน่อย ไม่รู้ท่อ ท่อมีคนอยากอยากได้ทรงท่อ นะครับ
ก็
ทรงอย่างยาวเกินหน่อยเหรอ
เป็นอันนี้เป็นคอ
พอร้อย
ตลาดแต่เอามาสวมใส่ไว้เฉยๆครับ
ส่วน อันนี้ทั้งลำลงมานะครับ จะเป็นของโซนิก
ยามถึง
นี่ครับ แล้วก็ตัดเสียบเอานะครับ มันจะเอา อันนี้มันจะเอามาจากรถพี่นะครับ แต่ก่อนจะเชื่อมติดกับคอคอรถดีฟาน ก็เลยมา อันนี้ง่ายๆเลย ปลายโซนิกลงมาข้อท่อโซนิกถึงนี่ แล้วก็ข้อท่อนี่เป็นข้อท่อเว็บด้อย อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนแถวเครื่องแถวอะไรก็ไม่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 มีทรงอะไรหรอก คือจัดแค่ทรงชุดล้อแล้วก็โช้คหน้าหลังมันก็จะเป็นทรงให้แล้วครับ สำหรับคนที่อยากได้ โอเค อาร์มพันไปนะครับ ก็ อาร์มกับโช้คนี่ เดี๋ยวจะให้ดูอาร์มกับโช้คก็ท่อ ทรงก็ประมาณนี้ หรือจะมีอยู่หลายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างนะครับ นี่อาร์มไปอยู่อย่างนี้ เลย ถ้าอยากให้ทรงสวยก็ ใส่เตอร์เล็กนะครับ ใส่เตอร์เล็กนะครับรถมันจะ ใส่แบบเขาเรียกอะไรวะ ใส่ทำทรงนะอืมใส่ สวยๆเฉยนะครับ ใส่เล็กๆให้มัน มันดูเท่เดี๋ยวนี่มาดูโช้คฝั่งนี้นะครับ น่าจะดูง่ายกว่า นี่นะครับ ความสูงอยู่ประมาณนี้ นะครับทรงก็ประมาณนี้เลยนะครับ หรือสำหรับใครอยากจะใส่บังโคลนหรือใส่อะไรก็ได้นะ ส่วนเบาะนะครับนี่ เบาะปัดบางธรรมดานะครับ ผมก็ว่าจะลองปัดขอบ ดูนะครับ ให้มันบางว่าจะสั่งเบาะบางมาใหม่ อันนี้มันยังไม่บางพอนะครับ ดูมันยังดูหนาๆอยู่เลยนะครับ โอเค ลืมลืมลืม ล้อ เหมือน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 ล้อหน้านะครับ ล้อก็หนึ่งจุดสองนะครับ ยางสี่ห้าทับเก้าสิบนะครับ เหมือนล้อหน้า อันนี้จะสั่งมาจากเพจอะไรวะ ลุงเจริญ ลุงเจริญชอลุงเจริญหรือเปล่านะครับ เขาไม่สปอนซื้อมาสองพันนะครับ จะเป็นดุมย่อกับดุมกึ่งเลื่อนไปดูคลิปแรกๆนะครับ ที่ปั้นคันนี้ใหม่ๆจะมีอยู่นะครับ ถ้าใครอยากดูการรีวิวปั้นคันนี้ครับ ก็ไล่ดูคลิปมาตั้งแต่คลิปแรก คลิปแรกที่ปั้นนะครับ ก็จะเห็น story ของมันว่าทำอะไรมาบ้าง เดี๋ยวช่วงเปิดเทอมนะครับผมผมว่าจะทำคลิปเป็น ถอดอะไรคันนี้ออกหมดแล้วก็จะแบบปั้นถ่ายเป็นคลิปแบบเงียบๆแล้วก็ถ่ายแบบใส่เหมือนประเทศอื่นเขาถ่ายนะอยากถ่ายบ้างแต่เครื่องมืออะไรไม่น่าสะอาดอะไรเท่านะครับ ก็เวลาถ่ายเป็นแบบ เอามาแบบถ่ายคลิปเงียบก็มาใส่ทีชิ้นทีชิ้นทีชิ้นจนเป็นรถคันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันนะครับ เดี๋ยวช่วงปิดเทอมเราจะมาถ่ายให้ดูครับ แต่ตอนนี้น่าจะอีกนานนะครับ เอาแฮนนะแฮน
แอนติดกับโครงมานะครับที่ซื้อมา แล้วก็มาทำสีเอาเอง
นี่ครับ ติดกระโครงมานะ ก็ทรงประมาณนี้ อันนี้ถอดอะไรวะ บังลมข้างได้ให้น้องผมใส่ดูครับว่าจะเป็นไงสมาข้างหน้านี่ก็ได้ มันไส้ครับทรงก็ประมาณนี้เลยหรือทรงก็มีเคยถ่ายอยู่หลายคลิปอยู่ว่า ทรงเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ นี่เลย ก็จะต่ำๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่พักเท้านะ ดู นี่ แต่ไม่ได้ใส่พักเท้าขาดอะไรวะ ไม่น่ามี เราจะมารีวิวทั้งคันอีกทีนะครับ
ให้มันสมบูรณ์ก่อน
ให้มันสมบูรณ์อีกสักนิดเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทั้งคันนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ขับได้ปกติเลยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วขับไปนะครับผม ก็ยอดวิวดีเลย ขอบคุณที่ติดตามมันมาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับในเมนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์ติดตามให้กันด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับน่าจะมีแค่นี้ครับบายจ้า